สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะคะ หลังจากที่มีข่าวทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิด แล้วผลการตรวจสอบที่ออกมานี่ก็น่ากังวลทีเดียว
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับ เป็นการสัมภาษณ์นายทหารระดับสูง ทั้งท่านแม่ทัพภาคที่ 2 แล้วก็ผู้การหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิด ที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนิวส์
ค่ะ ก็คือเราจะมาดูกันว่าข้อเท็จจริงจากผลสอบสวนเป็นยังไง มีการวิเคราะห์สถานการณ์ยังไง แล้วก็แนวทางการตอบโต้ของไทยจะเป็นแบบไหนนะคะ เริ่มตรงจุดที่น่าสนใจที่สุดก่อนเลยไหมคะ ที่บอกว่าทุ่นระเบิดที่พบเนี่ยมันเป็นของใหม่ อันนี้คือยังไงคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย คือหลังจากเกิดเหตุที่ทหารเราบาดเจ็บเนี่ย หน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดเพื่อมนุษยธรรม หรือ HMAU ของไทย ก็เข้าพื้นที่ตรวจสอบทันที
ค่ะ หน่วย HMAU
ใช่ครับผม ก็พบทุ่นระเบิดทั้งหมด 8 ลูกนะครับ กระจายอยู่ 2 จุด จุดแรก 3 ลูก จุดที่ 2 อีก 5 ลูก
แล้วลักษณะการวางเป็นยังไงคะ
คือวางไว้บนผิวดินเลยครับ แล้วก็มีใบไม้ปิดทับนิดหน่อย แค่นั้นเอง ระยะห่างระหว่างลูกก็ประมาณ 40-90 เซนติเมตร
อ๋อ วางบนดินไม่ได้ฝัง
ใช่ครับไม่ได้ฝัง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ สภาพมันใหม่มากจริง ๆ ตัวอักษรบนทุ่นระเบิดยังชัดเจน ไม่มีร่องรอยสนิม หรือว่ามีวัชพืชขึ้นปกคลุมหนาแน่นเหมือนกับระเบิดเก่าที่ถูกทิ้งไว้นานๆ
แสดงว่าเพิ่งเอามาวางไม่นานนี้
ถูกต้องครับ เจ้าหน้าที่ถึงสรุปว่ามีความใหม่มาก และที่สำคัญอีกอย่างคือตำแหน่งที่วางเนี่ยมันอยู่ในดินแดนไทยชัดเจน ล้ำเข้ามาจากแนววางกำลังของฝั่งกัมพูชาประมาณ 100-150 เมตรได้ครับ
โอ้100 กว่าเมตรเลยเหรอคะ
ครับผม
แล้วการที่มันเป็นทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างคะในเชิงวิเคราะห์
มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยครับ จากที่อาจจะคิดว่าเป็นระเบิดเก่าตกค้างจากสงคราม กลายเป็นว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นการจงใจนำมาวางในช่วงเวลาไม่นานนี้
แล้วพอจะประเมินช่วงเวลาได้ไหมคะว่านานแค่ไหน
เจ้าหน้าที่เขาวิเคราะห์นะครับว่าน่าจะวางหลังจากวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีการถอนกำลังหรือปรับเปลี่ยนกำลังในพื้นที่แถวนั้นพอดี
แล้วคำถามสำคัญเลยคือใครวาง ฝ่ายไทยมองเรื่องนี้ยังไงคะ
คือด้วยตำแหน่งที่พบนะครับ มันอยู่ลึกเข้ามาในแดนไทย แล้วก็อยู่หน้าแนวทหารของเราเอง การที่คนนอกหรือแม้จะคนไทยเองจะเข้าไปวางเนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ผ่านแนวป้องกันของทหารไทยไปก่อน
ค่ะ
ดังนั้นทางการไทยจึงค่อนข้างเชื่อมั่นว่าเป็นการกระทำของฝ่ายตรงข้าม หรือก็คือกัมพูชาครับ แต่แน่นอนอันนี้เป็นการประเมินจากฝั่งเรานะครับ
ซึ่งทางกัมพูชาเขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วใช่ไหมคะตามข่าว
ใช่ครับ มีแถลงการออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องโดยสิ้นเชิงเลย อ้างด้วยว่าเขาปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาอยู่ ซึ่งเป็นข้อตกลงห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ที่ทั้งไทยและกัมพูชาก็เป็นภาคีอยู่
อ๋อ เขาอ้างออตตาวาด้วย
ครับ แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเขาเองก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดเหมือนกัน ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น
สถานการณ์ก็เลยดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วทีนี้ท่าทีของไทยหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ทั้งในทางการทูตแล้วก็การทหาร
ในทางการทูตนะครับ ตามข้อมูลที่ออกมาคือ ไทยเตรียมจะรายงานเรื่องนี้ให้ทางสหประชาชาติหรือ UN ทราบ โดยจะยื่นเรื่องผ่านกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมกับหลักฐานทุ่นระเบิดที่เก็บกู้มาได้ เพื่อชี้ให้เห็นว่านี่เป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน
ค่ะ ก็คือดำเนินการตามช่องทางระหว่างประเทศไป
ใช่ครับ ส่วนในทางการทหารอันนี้น่าสนใจ ท่านแม่ทัพภาคที่ 2พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ ท่านให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า จะต้องมีมาตรการตอบโต้ทางทหารแน่นอน
ตอบโต้ทางทหารเลย อันนี้ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลกลางไหมคะ
ท่านแม่ทัพบอกว่าไม่จำเป็นต้องรอครับ เพราะถือเป็นเรื่องทางยุทธวิธี ที่กองทัพภาคสามารถตัดสินใจดำเนินการได้เอง เพื่อความปลอดภัยของกำลังพล และรักษาอธิปไตย
โห แสดงว่าค่อนข้างเด็ดขาด
ครับ ท่านใช้คำว่าจะตอบโต้อย่างเหมาะสมและเด็ดขาด แต่รายละเอียดว่าจะเป็นรูปแบบไหนนั้นเป็นเรื่องลับทางการทหารนะครับ ไม่สามารถเปิดเผยได้
เข้าใจค่ะ แล้วนอกจากการตอบโต้มีปฏิบัติการอะไรเร่งด่วนอีกไหมคะ
มีครับ สิ่งที่ต้องทำทันทีเลยคือการเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ประเมินว่าอาจจะมีอีกเป็นหลักร้อยลูกได้นะครับ
เป็นร้อยลูก
ครับ อาจจะเยอะขนาดนั้นแล้วก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนตลอดแนวชายแดนให้มากขึ้นด้วย
การที่ต้องตอบโต้ทางทหารได้เองโดยไม่ต้องรอคำสั่งเนี่ย มันสะท้อนความเร่งด่วนหรือว่าความร้ายแรงของสถานการณ์ได้เหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ มันกระทบความมั่นคงโดยตรงแล้วก็อย่างที่บอกคือ เกิดในพื้นที่อ่อนไหว แถวๆปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ซึ่งการปักปันเขตแดนตรงนั้นมันยังไม่เรียบร้อยดีนัก การจะทำอะไรฝ่ายเดียวอย่างสร้างรั้วหรืออะไรถาวรเนี่ย มันต้องคุยกันต้องเห็นชอบทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
การที่มีการเอาระเบิดมาวางแบบนี้มันก็เลยสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งได้ง่ายมาก แล้วมันก็ขัดต่อข้อตกลงออตตาวาที่ทั้งสองประเทศก็ลงนามไปแล้วด้วย
แล้วประชาชนแถวนั้นเขากังวลกันมากไหมคะ ทางการให้ความมั่นใจยังไงบ้าง
ครับคุมคลุมสถานการณ์ได้กำลังเร่งแก้ปัญหาและจะปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มที่ ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องอพยพประชาชน
ค่ะ
ที่น่าสนใจอีกอย่างคือท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านก็แสดงความตั้งใจมุ่งมั่นมากนะครับ ว่าจะพยายามแก้ปัญหานี้ให้จบในยุคที่ท่านยังดำรงตำแหน่งอยู่ ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ
ค่ะ ก็ถือเป็นความมุ่งมั่นของผู้บังคับบัญชาในพื้นที่นะคะ สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือ เราเจอทุ่นระเบิดใหม่จริง ในเขตไทยจริง ฝ่ายไทยค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นฝีมือฝ่ายตรงข้าม เตรียมยื่นเรื่องประท้วงผ่าน UN แล้วก็มีแผนตอบโต้ทางทหารในระดับกองทัพภาค ขณะที่กัมพูชาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ถูกต้องครับ ภาพรวมเป็นแบบนั้นเลย ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับก็คือ ถึงแม้เราจะมีกรอบกติการะหว่างประเทศอย่างอนุสัญญาออตตาวาอยู่เนี่ย แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอในพื้นที่ชายแดนที่มีความซับซ้อนเรื่องเขตแดน
อืม
มันสะท้อนให้เห็นความตึงเครียดที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า แล้วอะไรล่ะ คือหลักประกันที่แท้จริง ที่จะทำให้ข้อตกลงระหว่างประเทศเนี้ยมันศักดิ์สิทธิ์และได้รับการปฏิบัติตามอย่างจริงจัง เวลาที่มันมาขัดแย้งกับเรื่องความมั่นคง หรือผลประโยชน์ของชาติตามแนวชายแดน เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อครับ